มานะคะวันนี้นะคะเราก็เข้ามาสู่โหมดกันหมดเองนะ กับโหมดใหม่ก็คือโหมดที่ มันบอกก็เป็นฝึกซ้อมเดี่ยวแต่ความจริงไม่ใช่นะ มันก็คือโหมด ของไม่จำกัดเนาะโอเค เราจะมาเลือกฝั่งเซิร์นก่อนนะคะ เอาด่านไหนดีอะ ละครที่ไม่หลับไหลกัน ฮ่า อยากจะเล่นบาร์เทนเดอร์ ก็ได้เล่น สักที ไม่รู้ว่าน้ำมันจะไม่จำกัดหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นอย่างไรก็ได้นะ มาแล้ว มันจะไม่จำกัดจริงๆไหมคะทุกคน คุณคิดว่ามันจะจำกัดไหมอ่ะ มันจะจำกัดไหมเอ่ย เราคิดว่ามันคงไม่จำกัดหรอกเนาะ เราจะลอง ดื่มน้ำกัน จะได้อีกไหม จะได้น้ำอีกไหม มาดูกัน ไม่ได้หรอ ตัวนี้ไม่ได้ วันนี้นะคะก็จะเอาพิธีกรเถื่อนไปลุยดูนะ เราคิดว่ามันน่าจะได้ผลแหละ มันต้องได้ผลสิ เราเคยไปดูเลยนะคะในคลิปของไม่จำกัดของเซิร์ฟจีนแล้วมันก็แบบ ตัวปืนมันได้ผลอะ แบบนี้ก็ต้องได้ผลนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะ tele ไปหา hunter เลยดีกว่า นะคะ อ้าว นี่แน่ ยิงได้เลยนะคะ ยิงโอ้โห ยิงได้ไม่จำกัดจริงๆอ่ะ มันเยอะจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงแกล้งทำ ค่ะก็แบบว่าประมาณนั้นเลยนะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยได้เห็นแล้วนะคะว่าการแกล้งฮันเตอร์ในโหมดของไม่จำกัดมันยังไงก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เห็นว่าหนูเนี่ยไม่สามารถที่จะทำมันได้แล้ว ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ช่วงเวลาอันเหมาะสมควรแล้วที่เราจะมาเล่นให้ดูกัน เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร เหล่าคนหน้าใหม่ทั้งหลาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Identity V และในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันแต่ละคน ซึ่งในแต่ละคนนั้นก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป และฉันเอง ฉันมีชื่อว่ามาธาเอาล่ะ ถ้าใครยังไม่รอช้า ให้ตามฉันมาได้เลยนะ เพราะว่าฉันเนี่ยจะไม่ทำอะไรพวกคุณอย่างแน่นอน และพวกคุณต้องจำเอาไว้นะว่า ละครสดของฉัน และในข่าววันนี้ห้ามส่งเสียงดังแต่อย่างไร ไม่อย่างนั้นพวกคุณจะโดนยิงเข้าเหมือนกับแมรี่เมื่อกี้เลยล่ะ เอาล่ะ ถ้าคุณผู้ชมได้รับฟังกันแล้ว ก็เข้าไปชมกันได้เลย ว้าว สุดยอดไปเลย โชว์จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ถ้าโชว์เริ่มต้นขึ้น ฉันจะต้องสนุกมากๆแน่ๆเลยอ่ะ นี่ คุณ ฉันก็บอกเลยไง ว่าห้ามส่งเสียงดัง คุณคิดว่ามันสุดยอดและฉันเห็นด้วยเหรอ ไม่เลย ฉันไม่เห็นด้วยแน่นอนแหละ ฉันยังไม่เคยจะเห็นด้วยใครสักคนหรอกนะ เฮ้ย ฮะนี่จำฉันไว้เลยนะว่าฉันควรจะก้มเก็บปืนให้นายหรือเปล่านะแต่ฉันจะขอไปเก็บปืนก่อนนะนี่ไงเห็นไหมฉันจะยิงแกซะเลย ยังไงเราก็ต้องพูดเลยนะคะว่านี่เป็นแค่เรื่องบ้าๆบอๆนะแล้วก็สำหรับใครนะที่อยากรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะซึ่ง เราได้อัดคลิปโหมดไม่จำกัดไปแล้วให้ดูแล้วนะคะก็ไปตามดูกันด้วยนี่เป็นคลิปที่2นะบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า